สวัสดีครับ สวัสดีนะครับผมพบกับเราช่องน้องเอลซ่ามาแล้วจ้านะครับ วันนี้นะครับผมน้องเอลซ่าจะพาทุกท่านมีโชคมีชัยนะครับผมมาชมกันเลยครับ
วันนี้เราจะมีเกมสนุกๆนะคะ ถ้าน้องเอลซ่าจับได้ ตัวเลขไหนนะคะ แล้วก็จะให้น้องกินกล้วยตามตัวเลขนั้นเลยนะคะ
มีเถอะเถอะ เถอะเถอะ เถอะมีเถอะ เก็บแล้ว มีครับ เก็บแล้วเก็บ
เลขหนึ่ง เลขอะไรคะนี่
7 ครับ
เลข 7นะคะ
เอากล้วยมาให้น้อง7ลูกนะครับผม
เก็บก่อนพ่อควาน
ครับไปที่มีพระ
กล้วยมาให้น้อง7ลูกนะคะ
7ลูกโอ้ยมีแต่เลข7เลยเนาะตรงนี้เอลซ่า ชอบจับเลขได้เยอะๆเอลซ่าจะได้ทานกล้วยเยอะ
<laughs> เอลซ่าบอกจะจับให้ได้เยอะๆจะได้ทานกล้วยเยอะใช่ไหมลูก
ๆใช่ อันนี้กล้วย7ลูกนะครับ จ้าจ้า หนึ่ง
ไหนอาจารย์นั่น
อาจารย์เอลได้ทานไป7ลูกแล้วนะครับ
วางห่างแล้วเนี่ยเท้า เดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งจับลูก
ได้เลขเดิม
เลข7เหมือนเดิมนะคะโอ้โห
เลข7อีกแล้วครับผม
เบิ้ลหรือเปล่าเนาะ
อ๋อได้เบอร์เดิมเลย
งวดนี้เบิ้ลหรือเปล่าเนาะ
7 7นะครับ อันนี้2ตัวก่อนเหรอ
ไป
อาจารย์เอลได้ทานกล้วย7ลูกอีกแล้ว ได้ทานกล้วย7ลูกอีกแล้วนะครับต่อไปเป็นรอบสุดท้ายนะครับผม ดูก่อนอาจารย์เอล อาจารย์เอลจัดการเลย ไม่ได้นะครับ
0นะคะ ไม่ได้กินนะคะ
โอ้ ย
770 โอ้ยอาจารย์เอว
เดี๋ยวก่อนไม่ได้กินนะครับผม3ตัวของเราไปแล้วนะครับ770อาจารย์เอวได้กิน2ครั้งนะครับผมได้กินเข้าไป14ลูกเนาะ
ค่ะ
72 ครั้ง
ต่อไป จับอีก2ครั้ง
จับอีก2ครั้งเนาะ อาจารย์เอวพาทุกคนมานี่เลย
ตื่นเช้ามานะคะก็จะได้มาเล่นเกมสนุกๆนะคะ
อาจารย์เอว เก็บมาอาจารย์เอวเก็บมา ต่อไปนะครับได้8นะครับ
8
โอ้อาจารย์เอวนี่ได้กินเยอะๆเลยครับ ได้กินครั้งละเยอะๆเลยนะครับผม ได้กิน8ลูกนะครับ อาจารย์เอวได้ทานกล้วย8ลูกแล้วนะครับ ได้ทานไปแล้ว8ลูกนะครับผม
สิ่งสุดท้ายนะคะ จับรอบสุดท้ายแล้วนะคะ จับได้ตัวไหนนั่น
ไม่ได้กินครับ
0นะคะ
ไม่ได้กิน
โอ้ย
อาจารย์เอลโอด
อาจารย์เอลจับไม่ได้กินเลยนะคะ
ได้เลข0นะครับผมก็
80
จบแล้วนะครับผมสำหรับ
อดเลย
สำนักอาจารย์เอลนะครับรอบเช้าเลยนะครับวันนี้ก็ให้มีโชคมีชัยนะครับผม
ค่ะขอให้มีโชคมีชัยทุกๆท่านนะคะ โปรดใช้ วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะสำหรับนะคะคลิปนี้แม่ขวัญก็ต้องขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ